เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางฉวีวรรณสายแวว อาชีพปัจจุบัน เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ อายุ สี่สิบห้า ปี การศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนนาด้วงวิทยา สถานภาพ สมรสกับนายประมวลสายแวว มีบุตรสองคน ที่อยู่ บ้านเลขที่ สองเจ็ดสาม หมู่ที่สามบ้านสะพานยาว ตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย คติประจำใจ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ภายในฟาร์ม ประกอบด้วย โคเนื้อจำนวน สิบ ตัว ไก่พื้นเมืองจำนวน สามสิบหก ตัว เป็ดเทศจำนวน สี่สิบห้า ตัว เป็ดไข่จำนวน สิบแปด ตัว และหมูป่าจำนวน สอง ตัว ความคิดริเริ่มและความพยายามฟันฝ่าอุปสรรค ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีเพื่อนบ้านได้นำโคเนื้อเพศเมียมาให้จำนวนหนึ่งตัว เพื่อเป็นค่าชดใช้เงินที่ได้ยืมไป จึงทำให้มีความคิดที่ว่าการเลี้ยงโคเนื้อน่าจะมีประโยชน์ แต่การเลี้ยงเพียงหนึ่งตัวก็ยังไม่คุ้มค่าและไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร ดังนั้นจึงเกิดความคิดที่จะซื้อโคเนื้อมาเลี้ยงเพิ่ม หลังจากนั้นได้มีการเตรียมแปลงหญ้าที่จะเลี้ยงวัวในจำนวนที่มากและให้ปริมาณอาหารเพียงพอต่อความต้องการของโคที่จะเลี้ยง โดยมีการเตรียมแปลงหญ้าจำนวน สี่ ไร่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้กู้เงินโครงการตามแผนปรับโครงสร้างและการผลิตการเกษตร หรือคปล.ตามแผน สิบห้า ปี ลดพื้นที่การปลูกข้าวโพด มันสำปะหลัง ในจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มีการซื้อแม่โคเข้ามาเลี้ยงเพิ่มจำนวน ห้า ตัว รวมจำนวนแม่โค หก ตัว โดยมีสมาชิกภายในกลุ่มจำนวน สิบแปด คน ต่อมาสมาชิกภายในกลุ่มได้ขายโคชำระหนี้หมดแล้ว และเลิกเลี้ยงโค เหลือเพียงฟาร์มของฉวีวรรณสายแววเท่านั้น ที่ยังไม่เลิกเลี้ยงโค เพราะถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวและมั่นคงจึงได้เลี้ยงมาจนถึงปัจจุบัน จากการที่ได้เลี้ยงโคมา ทำให้ได้พบกับปัญหาเป็นอันมาก คือแปลงหญ้าที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของโคที่เลี้ยง และการเริ่มต้นเลี้ยงโคใหม่ๆ ทำให้ประสบปัญหาการคัดเลือกแม่พันธุ์ที่ดี เพราะยังขาดประสบการณ์ จึงทำให้ได้แม่พันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพมาเลี้ยง ทำให้อัตราการเกิดของลูกต่ำ พร้อมทั้งขาดเทคนิควิธีการดำเนินงานและขาดความรู้ด้านการจัดการฟาร์ม มาพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด จึงส่งผลมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบเก้า พบว่าแม่พันธุ์ที่นำมาเลี้ยงมีการแท้งลูกติดต่อกันหลายครั้งและแม่พันธุ์บางตัวผสมไม่ติดหรือก็ไม่เป็นสัตว์เลยจึงได้ขายคัดแม่โคที่ไม่ดีออกไปแม้ว่าบางตัวจะขายในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนก็ต้องยอมขายขาดทุนเพราะต้องการปรับปรุงสายพันธุ์และระบบการจัดการฟาร์มให้ดีขึ้นทางด้านวิชาการจึงเข้าไปปรึกษาและขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอภูกระดึงและได้เข้ารับการฝึกอบรมความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นอบรมอาสาปศุสัตว์อบรมอาสาผสมเทียมโคเพื่อมาปรับปรุงพันธุ์โคให้ดีขึ้นตลอดจนการถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรรายอื่นๆเช่นการปรับปรุงพันธุ์สัตว์โดยการคัดแม่พันธุ์ที่มีลักษณะดีผสมติดง่ายผสมพันธุ์โดยการผสมเทียมการปรับปรุงแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์โดยการปลูกหญ้าพันธุ์ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงการรวมตัวเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์การตลาดการดำเนินการตั้งกองทุนเพื่อการพัฒนากลุ่มเกษตรกรโดยของงบประมาณหรือวัสดุต่างๆจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผลงานและความสำเร็จผลตอบแทนจากการเลี้ยงสัตว์สามารถสร้างบ้านที่อยู่อาศัยซื้อรถยนต์เปิดร้านชุดไทยประยุกต์ให้เช่าส่งลูกทั้งสองคนให้ได้เรียนหนังสือและนอกจากตนเองประสบผลสำเร็จในด้านการเลี้ยงสัตว์แล้วยังมีความภูมิใจที่ได้ปลูกฝังให้ลูกชายมีใจรักและผูกพันในอาชีพการเลี้ยงสัตว์พร้อมทั้งเรียนหนังสือควบคู่กันไปด้วยคือลูกชายอายุ สิบเก้า ปีได้เป็นแรงงานเลี้ยงสัตว์ภายในฟาร์มแล้วยังได้เข้าร่วมโครงการเยาวชนต่างๆที่หน่วยงานของรัฐได้สนับสนุนและได้ไปกู้เงินโครงการที่มุ่งเน้นไม่ให้เยาวชนไปติดยาเสพติดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อมาซื้อแม่โคจำนวนหนึ่งตัวในจำนวนเงิน แปดพัน บาทโดยไม่มีดอกเบี้ยชำระปีละ หนึ่งพัน บาทปัจจุบันลูกชายมีโคจำนวนสามตัวและหลังและหวังว่าในอนาคตอีกสี่ปีข้างหน้าจะซื้อรถยนต์ Honda ซี อาร์ วี ได้แน่นอนและลูกชายได้เข้าศึกษาคณะศิลปศาสตร์สาขาสหวิทยาการจัดการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นปีหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิปัจจุบันจำนวนพื้นที่เลี้ยงสัตว์และจำนวนสัตว์ได้ลดลงเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่ได้หันไปปลูกผลผลิตทางการเกษตรเช่นยางพาราอ้อยและมันสำปะหลังเพราะมีราคาสูงในส่วนของฉวีวรรณไม่มีแนวคิดที่จะปลูกเพราะยังรักในอาชีพการเลี้ยงสัตว์และราคาสัตว์ต้องดีขึ้นแน่นอนนอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์สัตว์จากพันธุ์โคเนื้อพื้นเมืองธรรมดาโดยการนำโคเนื้อแม่พันธุ์มาผสมกับน้ำเชื้อพันธุ์อเมริกันบราห์มันของกรมปศุสัตว์ที่หน่วยผสมเทียมอำเภอภูกระดึงโดยเพิ่มสายเลือดโคเนื้อพันธุ์อเมริกันบราห์มันให้สูงขึ้นทำให้ได้โคลูกผสมที่มีการเจริญเติบโตดีเป็นโคที่มีขนาดใหญ่ขึ้นลำตัวมีความลึกผิวหนังยืดหยุ่นเป็นโคเนื้อที่เจริญเติบโต ได้ดีในสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น มีความต้านทานต่อโรคและแมลง เลี้ยงง่าย หากินเก่ง มีความสมบูรณ์พันธุ์ ทำให้ขายลูกโคในราคาที่สูงขึ้นตามไปด้วย ทางด้านกิจกรรมดีเด่น ให้บริการผสมเทียมโคเนื้อ ภายในตำบลห้วยส้ม และพื้นที่ใกล้เคียง เป็นที่ฝึกปฏิบัติ และศึกษาดูงานการเลี้ยงโคเนื้อ ของกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ เอ็น ซี เป็นฟาร์มสาธิตการเลี้ยงไก่พื้นเมือง เป็นอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นอาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้าน และได้รับการคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องในวันแม่แห่งชาติ โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม ระยะเวลาในการประกอบอาชีพการเลี้ยงสัตว์ เริ่มเลี้ยงโคตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จำนวน หก ตัว จนถึงปัจจุบันมีโคจำนวน สิบ ตัว ประกอบด้วยพ่อพันธุ์จำนวน หนึ่ง ตัว แม่พันธุ์จำนวน สี่ ตัว โคสาวจำนวน สอง ตัว และลูกโคจำนวน สาม ตัว จากการจำหน่ายโคเนื้อทำให้มีรายได้เฉลี่ยประมาณปีละ สองหมื่น บาท และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ขายโคจำนวน สิบห้า ตัว ได้เงินจากการขายโคจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และมีการเลี้ยงเป็ดเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาจนถึงปัจจุบัน จำนวนเฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบ ตัว มีพ่อพันธุ์สองตัว แม่พันธุ์สิบตัว ส่วนมากจะขายเป็ดในระยะเป็นหนุ่มสาว เพราะเป็นที่ต้องการของตลาด หนึ่งปี เป็ดจะฟักไข่ประมาณ สี่ ชุด เฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ตัวต่อแม่ หนึ่งปี ขายเป็ด สาม ชุด ชุดละ สามสิบ ตัว ตัวละ สามถึงห้า กิโลกรัม กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท รายได้จากการขายเป็ดอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทต่อปี ส่วนที่เหลือจากนั้นก็เอาไว้เป็นอาหารบริโภคในครัวเรือน และขายเป็นเป็ดพันธุ์ให้แก่เพื่อนบ้านและเกษตรกรผู้สนใจ การเลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงเพื่อบริโภคในครัวเรือน การทำปุ๋ยหมักจากมูลโคและวัสดุเหลือใช้จากฟาร์ม เดือนละ สิบห้า กระสอบ กระสอบละ สามสิบ บาท หนึ่งปี ขายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กระสอบ รายได้จากการขายปุ๋ยหมักประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อปี และส่วนหนึ่งนำนำไปใช้ประโยชน์ภายในไร่ของตนเอง การเลี้ยงปลาในบ่อดิน โดยการนำมูลสัตว์และเศษฟางใส่กระสอบ ลงไปแช่น้ำเพื่อให้เกิดไรแดง และเป็นอาหารปลาในช่วงอนุบาลปลาก่อนจะปล่อยลงบ่อเลี้ยงต่อไป การใช้น้ำหมักชีวภาพเลี้ยงสัตว์ และการหมักหยวกกล้วยเลี้ยงเป็ดไก่และหมูป่า ความเป็นผู้นำและความสำเร็จได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ เช่น หลักสูตรผสมเทียมโค ภายใต้โครงการสะโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อล้านครอบครัว หลักสูตรการเกษตรแบบผสมผสาน หลักสูตรอาชีพในสาขาการติดตา ตอนกิ่ง เพาะพันธุ์ และทาบกิ่งผลไม้พันธุ์ดี หลักสูตรผู้สื่อข่าวสาธารณสุข หลักสูตร ฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หลักสูตร ผู้ดูแลเด็กก่อนวัยเรียน หลักสูตร ช่างตัดผม ช่างเสริมสวย จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดเลย หลักสูตร โครงการสร้างและพัฒนาการจัดการอย่างมีส่วนร่วมของเกษตรกรรายย่อย จากการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ จึงได้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในด้านอาชีพการเลี้ยงสัตว์และสาขาอื่นๆ ในหมู่บ้าน และเป็นศูนย์เรียนรู้จนได้รับการยอมรับจากชุมชน จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านโน้นสะพานยาว เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงเป็ดเทศอำเภอภูกระดึง เป็นฟาร์มเลี้ยงโคเนื้อมาตรฐาน และโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องในวันแม่แห่งชาติ จากการได้รับการฝึกอบรมด้านต่างๆ จึงนำมาใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อในฟาร์มของตนเอง นอกจากตนเองจะประสบความสำเร็จแล้ว ยังแนะนำให้เพื่อนบ้านและเกษตรกรรายอื่นๆอีกด้วย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ใช้น้ำจากบ่อธรรมชาติในการเลี้ยงปลา สูบน้ำมาลดแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ นำมูลโคไปลงบ่อเพื่อเลี้ยงปลา เป็นปุ๋ยในนาข้าว ต้นไม้ผล ตลอดจนแปลงหญ้า เช่น การทำปุ๋ยหมักจากมูลโค หรือวัสดุเหลือใช้จากฟาร์ม การใช้น้ำหมักชีวภาพในการเลี้ยงสัตว์ การหมักหยวกกล้วยเลี้ยงเป็ดไก่และหมูป่าเพื่อลดต้นทุน การใช้มูลสัตว์หมักลายแดงให้ปลากิน การใช้สมุนไพรในการเลี้ยงสัตว์เป็นยาบำรุงสัตว์ การอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่เพื่อใช้เป็นร่มเงา